ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป .1 ทุกคนนะครับ ในคลิปที่ผ่านมานะครับครูได้พูดถึงเรื่องหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ ข้อที่ 3 ข้อที่4นะครับก่อนหน้านั้นก็จะเป็นข้อที่ 1 ข้อที่2นะครับในเรื่องของการปฏิบัติตนตามหลัก สุขบัญญัติแห่งชาตินะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นั้นนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของ หลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับข้อที่ 5 แล้วก็ข้อที่6นะครับหลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่5นั้น นะครับ จะพูดถึงเรื่องของการ ไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติดทุกประเภท นะครับ สารเสพติดคืออะไรสารคือ เมื่อ ได้รับเข้าสู่ร่างกายแล้วนะครับเป็นสารเสพติดที่ ได้รับเข้าสู่ร่างกายแล้วมีความต้องการอีกเพิ่มขึ้นอีกนะครับแล้วทำให้เกิด การติดนะครับเสพเข้าไปแล้วติดนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นการ ดื่มกิน นะครับหรือฉีดหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ นะแล้วมีโทษต่อร่างกายไหมมีโทษต่อร่างกายนั้นสารเสพติดทุกประเภทนะครับล้วนมีโทษต่อ ร่างกาย นะครับ โดยอาจจะอยู่ในรูปของขนมลูกอมน้ำหวานนะครับดังนั้นหากมีคนที่ รู้จักและไม่รู้จักนะครับนักเรียนมาชักชวนให้รับประทานขนม นะให้ทดลองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องไม่อะไรครับต้องไม่ลองไม่รับประทานโดยเด็ดขาดนะครับเราต้องปฏิเสธเลยนะครับเพราะจะทำให้อะไรครับ ติดสารเสพติดเหล่านั้นได้นะครับ เราไม่รู้ว่า คนที่จะเอาของมาให้เรานั้นนะครับ เขาหวังดีต่อเรามากแค่ไหนนะยิ่งเป็นคนแปลกหน้าด้วยแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องตั้งคำถามในใจไว้ก่อนนะครับต้องระมัดระวัง นะครับ เพราะฉะนั้นนอกจากนี้สารเสพติดที่พบเห็นทั่วไปนะครับ ที่เราเห็นทั่วๆไปเนี่ยนะครับโดยทั่วไปที่คน เขาใช้กันอยู่เนี่ยนะก็พวกบุหรี่สุราใช่ไหมครับ ก็ถือว่าเป็นสารเสพติดนะครับที่มีโทษและก็พิษภัยเช่นกัน นะครับแต่ว่า อาจจะเป็นสารเสพติดที่ เขาเรียกว่า ยังไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะครับแต่โทษระยะยาวเนี่ยมันมีต่อร่างกายอยู่แล้ว นะครับ แต่ก็ยังถูกกฎหมายนะครับเช่นบุหรี่สุราใช่ไหมครับเป็นสารเสพติดที่มีโทษมีพิษภัยเหมือนกันนะครับเพราะทำให้อะไรครับทำให้ร่างกายทรุดโทรมและทำให้เกิดโรคต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจึงจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับไม่อะไรครับไม่เข้าไปใช้นะครับหรือเข้าใกล้หรือทดลอง นะครับเกี่ยวกับสารเสพติดเหล่านี้นะครับ ในภาพเด็กๆก็จะเห็นว่าจะเป็นพวกสุรากับ บุหรี่ใช่ไหมครับนะ สิ่งเหล่านี้นะครับเราเห็นทั่วไปในท้องตลาดนะครับมีขายตามห้างตามร้านค้าทั่วไป นะครับแต่เป็นสารเสพติดที่ ถูกควบคุมนะครับแล้วก็ยังถูกกฎหมายอยู่ นะครับ อันนี้พวก สุรากับยา พวกสุราหรือเหล้าหรือว่าบุหรี่ใช่ไหมครับงั้นเรามาดูพวกบุหรี่เนี่ยนะครับมีสารอะไรบ้าง ในบุหรี่หนึ่งมวนเนี่ยนะครับเห็นไหม โอ้ชื่อเหล่านี้นะครับเด็กๆอาจจะไม่รู้จักเท่าไหร่ นะครับแต่จะบอกว่าแต่ครูจะบอกให้นักเรียนได้รู้นะครับว่าในบุหรี่หนึ่งมวนเนี่ยมีหูสารประกอบอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายเลย นะครับมีทั้งบิวเทนแคดเมียม กรดสเตียริกนะครับเฮกซามินโทอูลินนิโคตินเห็นไหม เด็กๆอาจจะเคยได้ยินพวกนิโคตินอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมีสารตะกั่วสารหนู เห็นไหมในบุหรี่หนึ่งมวนนะครับ มีสารที่มีโทษต่อร่างกายเยอะเลย นะครับอันนี้คือสารที่เป็นโทษต่อร่างกายทั้งนั้นเลยนะครับเด็กๆจะสังเกต เห็นนะครับ เห็นไหมมันอันตรายมาก นะเหล้าล่ะโทษของสุรา โทษของสุรานะครับ บางทีเราเห็นคนกินไปนะครับกินแล้วก็เมานะเมาแล้วอาละวาด เมาแล้วทำลายข้าวของเมาแล้ว ทำร้าย ใครครับทำร้ายคนอื่นๆที่อยู่รอบตัว นะครับเห็นไหมนะครับเพราะสุราเนี่ยเป็น เวลาดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เข้าไปทำให้เปลี่ยนคนดีเป็นคนไม่ดีนะครับเปลี่ยนนิสัยคน นะครับเรามาดูโทษของสุราบ้าง นะครับอันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมแล้วกันนะครับโทษต่อสมองและระบบประสาทเนี่ยจะ ทำอะไร นะครับทำให้เกิดการมึนเมาง่วงนอนประสาทอักเสบมีอาการชาตาม อะไรอะตาม ร่างกาย ใช่ไหมครับ ข้อที่2นี่โทษต่อระบบทางเดินอาหารและตับนะโดยเฉพาะพวกตับเนี่ยนะครับ จะมีโทษ นะครับทำให้เยื่อบุกระเพาะอาหารถูกทำลายบางคนกินเหล้าเยอะๆ แล้วก็ไม่กินอะไรครับไม่กินข้าวนะครับก็ทำให้เกิดกระเพาะ รั่วบ้างกระเพาะเป็นแผลบ้าง นะครับเกิดการอักเสบและเกิดการเขาเรียกว่าตับแข็ง นะครับแอลกอฮอล์ในร่างกายนะครับร่างกายไม่สามารถกำจัดได้ก็จะถูกไปกำจัดที่อะไรครับที่ตับนะครับตับก็จะเป็นตัวทำลาย พวกแอลกอฮอล์ต่างๆเหล่านี้ พอทำงานหนักๆเข้าก็ทำให้เกิดอะไรอาการตับแข็ง นะครับ โทษต่อระบบหัวใจทำให้หัวใจเต้นเร็ว นะโทษต่อระบบเม็ดเลือดนะทำให้ความต้านทานลดลงต่ำนะครับเลือดหยุด อาการหยุดเลือดในร่างกาย ไม่ดีนะครับ แล้วอะไรเกิดมะเร็งในอวัยวะต่างๆด้วยนะครับแล้วก็เกิด ผลต่อระบบขับถ่ายและอวัยวะสืบพันธุ์ด้วยเห็นไหมครับโทษของสุราเนี่ยมีเยอะมากมายเลย นะครับ แสดงว่าไม่มีประโยชน์นะครับพวกสุราเนี่ย นะ เพราะฉะนั้น ก็ฝากเด็กๆนะครับโดยเฉพาะเหล้าบุหรี่เนี่ยถ้าหลีกเลี่ยงอยู่ในที่ คนเขานั่งกินสูบหรือว่าสังสรรค์อยู่ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ต่อไปสุขบัญญัติข้อที่6นะครับข้อที่6ก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ในที่นี้ ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวเนี่ยเราจะปฏิบัติได้ยังไงบ้าง นะครับทุกคนในครอบครัวก็ต้องรู้จักแบ่งหน้าที่กัน ทำงานใช่ไหมครับ ช่วยเหลือกันทำงานบ้านสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวเห็นไหมอันนี้ในภาพการ์ตูนเนี่ยจะมี ในครอบครัวนี้ก็จะมีพี่น้องมีพ่อกับแม่นะแม่ก็จะเก็บกวาดพี่ก็จะช่วยกันเก็บกวาดพ่อก็เอารูปมาเช็ด เห็นไหมครับแบ่งหน้าที่ช่วยกันนะครับการทำงานร่วมกันการได้อยู่อาศัยด้วยกันแล้วก็ ช่วยเหลืองานในครอบครัวด้วยกันเนี่ยก็จะทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวนั้น ดีอบอุ่นขึ้นนั่นเอง นะครับแล้วก็ต้องรู้จักแบ่งงานแบ่งเบาภาระงานของพ่อแม่ด้วยนะครับ ต่อไปเมื่อเกิดปัญหาก็ควรปรึกษานะครับหารือซึ่งกันและกันนะครับให้ทุกคนมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น รู้จักยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน นะครับเด็กๆมีปัญหาอะไรในการเรียนหรือมีปัญหา ต่างๆ ก็ควรจะปรึกษาพ่อกับแม่นะครับคุยปัญหาเหล่านั้นให้พ่อแม่ได้รับรู้รับฟัง นะครับ ข้อที่3ก็คือมีน้ำใจให้ กันเสมอรู้จักพูดให้กำลังใจใช่ไหมครับรู้จักขอโทษเมื่อทำผิดแล้วก็ให้อภัยเมื่อคนในครอบครัว นั้นทำผิด นะครับ ข้อที่4ก็คือทำกิจกรรมร่วมกันเป็นประจำเช่นรับประทานอาหารร่วมกันไปเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดร่วมกัน เด็กๆก็จะสังเกตเห็นว่าในภาพนี้ นะครับ การไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวก็จะช่วยในการสร้างความรักความผูกพันสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวที่ดี นะครับเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันอาจจะไปเที่ยวด้วยกันในวันหยุดต่างๆ เป็นต้นนะครับ ในส่วนของ วันนี้นะครับในเรื่องของหลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่5ข้อที่6นั้นนะครับครูก็มีเพียงแค่นี้นะครับแต่ก็จะมีงานในมอบหมายให้เด็กๆลองทำนะครับเปิดคลิปแล้วก็ทำตาม นะครับ ให้เด็กๆนะครับ เขียนเรื่องของการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่5ข้อที่6โดยวิเคราะห์ว่า ถ้าหากเราจะปฏิบัติแล้วเนี่ย จะเกิดผลอย่างไรนะครับ อันนี้จะปฏิบัติเกี่ยวกับอะไรครับ คือการไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติดทุกประเภทเนี่ย ถ้าเราปฏิบัติเนี่ย นะมันจะเกิดผลอย่างไรครับ แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติมันก็จะเกิดผลยังไงต่อ ตัวเรา นะครับให้เด็กๆเอา ข้อทั้ง4ข้อตรงนี้นะครับ นะเอามาใส่นะครับใส่ตารางเนี่ยในช่องเนี่ย นะการไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติดทุกประเภทถ้าเราปฏิบัติเนี่ยมันจะทำให้เกิดผลยังไงบ้างครับ เอาหยิบมาใส่1ข้อ2ข้อ แล้วแต่ว่าจะใส่กี่ข้อ นะครับแต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติ มันจะส่งผลต่อร่างกายยังไงครับจะส่งผลต่อเรายังไงครับผลที่เกิดขึ้น ก็หยิบมาใส่ นะครับมีอยู่4ข้อเองนะครับให้เด็กๆเขียนแล้วก็หยิบมาใส่ นะอันนี้เป็นการบ้านให้เด็กๆได้ลองทำนะครับ โอเคนะครับ นะ ให้เขียนเรื่องของการไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติดเนี่ยถ้าเราปฏิบัติผลที่เกิดขึ้นเกิดกับร่างกายเราจะเกิดอะไรขึ้นครับก็หยิบใน นะครับคำใน ตารางสี่เหลี่ยมนี้นะครับมาใส่แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติผลที่เกิดขึ้นจะทำให้เกิดอะไรกับตัวเราครับก็หยิบมาใส่นี่นะครับ มีอยู่2ช่อง นะครับฝากให้เด็กๆเป็นการบ้านนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ พบปะเด็กๆเพียงแค่นี้นะครับฝากทำการบ้านนะครับ ในข้อนี้นะครับที่เป็น2ช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ